ตัว
ก็ใช้เอาครับ
เดี๋ยวเรามา test กันครับ เคซี่ฮันเตอร์ กับบ่อปลากระพงครับ
เคซี่ฮันเตอร์
ฮันเตอร์เคซี่ผมแน่
เออ ต้องฮันเตอร์เคซี่ได้นะ
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
ครับ
Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
มาบ่อยตกอีก จะ
And on we'll go,
ไซส์ เราบอกไม่จำกัด
through the
เซิร์ฟเขา เหยียบทันเปล่า
ไม่จำกัดว่าต้องใช้เหยื่ออะไรใช้ได้ทุกประเภท
till my shadow turns to sun rays.
เลย น้ำใต้น้ำตามธรรมชาติโคลนดินโคลนเลย
And we'll go, through the wastelands, through the highways,
อย่าลืมนะครับ น้องท่านไหนที่มีเหยื่อเจนโปที่แบบ ใช้ไม่ได้นะครับลองมาแปลงดูนะครับ แปลงได้
แปรงฟันก่อนเหรอ
ทีนี้ผมถอดคู่ออกถอดคู่ออกเพื่อจะให้ลงน้ำได้ไวนะครับเพื่อ น้ำหนักเข้าไป ขึ้นไปเรื่อย อันนี้ต้องดูไซส์นะครับโอ้
เห็นเหรอ
น่าจะ
เดินนะ
ดูครับรอบบ่อ
<laughs>
ใหญ่ครับนี่ใหญ่
ใหญ่ครับใหญ่ครับใหญ่เขี้ยวไหมครับเขี้ยวไหมครับ
ใหญ่ครับ เที่ยวครับเที่ยว
แต่มันกิน
6 โล
เหยื่อยี่ห้ออะไรครับ
เจนโป
สุดยอด
โป
Echoing around these walls, fighting to create a song.
จับเลยครับดูจะหลุด
I don't wanna miss a beat. And on
เจอตัวครับ
we'll
หลังจากนี้เรามาช่วยทำ spinnerbait ดีกว่า3คนมันตีมันต้องโดนบ้างแหละ
ใช่ต้องโดนบ้าง
Till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the
ไอ้สวยครับตัวนี้มี6 โล 7 โลนะตัวนี้
เดิมนะครับ
เราจะตกปลาแบบเงียบๆครับเราจะไม่พูดอะไรเยอะครับ
นะครับอย่าลืมนะครับ PE 2นะครับ PE Armando นะครับ ดูนะครับดูฝา
นี่เป็นไงพวกกันนี่เป็นไง
ให้ดูนะครับ ลูกข่างนะครับ นี่นะครับดูโชว์ตัวแล้วครับ ครับอย่าลืมนะครับนะท่านไหนที่นำเหยื่อไปแล้วนะครับหมดการใช้งานแล้วก็นำมาแปลงได้นะครับ ดูนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับ เจนโฟเอาอยู่ครับใต้น้ำนะครับ
เบ็ดกี่ตัว
สุดๆนะครับ
ถ่ายรูปเลย
ดูนะครับ
เนี่ย
แซดไหนนะ โอ้โห
นะครับ
ให้มั่วไปหมด
นี่นะครับเป็น เจนโฟนะครับเจนโฟสีทองที่ ผมใช้งานจับชะโดจับปลาช่อนมาค่อนข้างบ่อยนะครับพอสมควรนะครับ
โอ้ยอย่างนี้ไม่ขาดแน่ ติดมุมปาก
ก็ นำมาแปลสภาพนะครับ ทำเป็นเหยื่อใต้น้ำก็ได้นะครับ อีกหนึ่งทางเลือกของเจนโฟนะครับนะลองไปทำดูนะครับ สุดยอดจริงๆครับ
นี่พี่น้องกันเหรอวะไปไม่ไล่กันเลย
กัดเคซี่ครับสีขาวหัวแดงนะครับ
เฮ้ยเราไม่ค่อยมีรูปภาพลงเลยเธอ
ฮะ
โอ้โหพี่
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ก็เราไม่ค่อยได้ถ่ายอ่ะ
1 2
เดี๋ยวเราลองมา
ครับหนึ่งทางเลือกนะครับ
ใช้เคซี่ครับตีปลากระพงครับ
หนึ่งทางเลือกที่เจนโฟ
ดูที่ว่ามันจะกินไหมครับตัวนี้เป็นเคซี่3
ทำให้นะครับ
เซนนะครับ
ช่อนกระสูบชะโดกระพงครับ ได้ครับ ขาดเพราะว่าขาดตรงนี้
จะอย่าลืมนะเขาแบบอะ
ได้ครับได้ เลือดออก โอเคครับยอมนะครับ
ปล่อยมันจมไปเลยครับ ค่อยเจอครับ
โอ้โหเปียกกูเนี่ย
โอ้โหนะครับดูครับ โดนเห็นนะครับ
โดนแล้วครับ
เจนโฟสีทอง นี่คอนะครับ
หลุดครับเอ้าเฮ้ยยังอยู่เอ้าเฮ้ย
มากเลยครับ ครับ
ยังอยู่ครับไม่หลุด
ลงคอนะครับ เตรียมมาใช้ดูนะครับ ลองดัดแปลงดูนะครับ ก็จริงๆครับ ฝากไว้ด้วยครับเจโฟ
เอาอีกไหม อะแค่ถามด้วยนะ
เหนื่อย
ไม่ใหญ่อะไรสีเลขตัวนี้
นี่ก็ใหญ่
นี่แกะนะเราปักตัว
แต่จะอย่าลืมไอ้นี่นะ ขอร้องเลยนะอย่าลืมนะ
แปดรอบแล้ว
เอาจริงๆกลับไปบ้านต้องทำเลยนะ แบบไม่ต้องบอกว่าจะ ไปทอนเสียใจอะไรไม่ได้นะ
แน่ว่า
เออ นี่ก็ใหญ่
โอ้ย นิดเดียวเองอ่ะ
เกือบ ดีเราขึ้นมาก่อน
ไหนวะ
ติดลึกอ่ะ
เป็น
เฮ้ยอ้าวปรากฏครับตัวนี้
ฮะ
ปรากฏกินเคซี่ครับ
เฮ้ย
ปรากฏว่าคือเด็ก
เอาไอ้เหี้ยเนี่ยเหี้ยไม่ขึ้นสักทีเนี่ยไอ้สัตว์เนี่ยยังไงเนี่ย
ปรากฏทางคว้าเคซี่เขาให้แล้วครับเจอใต้น้ำครับ
ยาว
จะทำมาละ
ทำอะไรอะ
ยัง
ยังเดี๋ยวมันเผยแพร่ไปแล้วเจ๊มันจะเสียเปรียบเขา
ลงท้องไหมพี่ ไม่ลง
แล้วเจ๊จะออกเมื่อไหร่อ่ะ
ตัวนี้กี่โลพี่
ไกลอ่ะ
น่าจะ4 โล
เมษา
ตัวนี้พี่เขาว่าประมาณ4 โลนะครับ
ฮะ ฮะ
เรามาดูในปากกันครับ
เดี๋ยวของผมก่อนนะ ฮะ
นี่ครับ
ของผมก่อนนะ
เราไปอมเล่นครับ
ตัวต้นแบบอ่ะ
ตัวนี้เป็นขนาด3 เซนนะครับ
เอา ให้ทันบางลางนะ เอา
โอเคเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปครับ
โอ้โหเรือตัวนี้ใหญ่ว่ะ
จะลองเคซี่กันบ้างครับ เปิดการตีแม่ง
ฮะ เอาโอ้ย เอา หลังตีเลยไอ้เหี้ย อีกทีอีกทีอีกทีโดนกูแน่มึงโดนกูแน่ เอาหลุดไอ้เหี้ย
เหมือนไม่เคยโดนมาก่อนอ่ะเหมือนโดนตัวแรกอ่ะ เหมือนเพิ่งโดนตัวแรกอ่ะ
ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ปลา
อีกเลยอะไร
เจ๊กเจนโฟ
นี่มันตามกัดอย่างบ้าคลั่ง ดูเดือดมาก
เดือดเลื่อนพลาด
เมื่อกี้สายหน้าวางไว้ตรงป่าไม่รู้อะไรแทะก้นมัน มัน หลบพร้อมกันเลยอะโอ้โห
นั่งชิวแล้วอ่ะ ผัวกูนั่งชิวแล้วอ่ะ นั่งเงียบปิ๊บ
โดนแล้วครับเคซี่
นี่ก็ชอบซุบซิบ ขาเนี้ยไม่โวยวายขานี้ซุบซิบ
เนี่ยละลานละลานด้วยอ่ะ
นิกอามันโด
นั่ง นั่งนิ่งแล้วอ่ะ
นิกอามันโดละลานไง โอ้โหเบ็ดเบียดมาเลยอะไรอยู่เนี่ย
เหนียวมากครับ สาย PE อามันโด ซื้อได้ที่ผมครับ
ยอดยอดยอด หาซื้อได้ที่
ที่ผมครับ
เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไปไม่มีครับ
ร้านใกล้บ้าน
เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไง
ไม่มี
ยังไงเฮ้ย
เดี๋ยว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 
เฮ้ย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 
ยังอยู่ด้วยโอ้โห
ลักษณะที่มันจะหักแล้วนะเบ็ด ตอนเบ็ด
เจอกันไม่หวัดไม่ไหว เฮ้ยเดี๋ยวขากลับแวะซื้อผ้านิ่มๆให้ลูกหน่อยนะ
กัดเข้าไปเต็มสองขอครับเคซี่
3 เซน
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
ต้มดำ
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.